ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูการทำ TikTok แบบง่ายๆนะคะ ถ้าใครมี Account TikTok แล้วนะคะ ก็กดเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่ MV นะคะ มันก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ เราก็ไปที่ ที่เราแบบว่า อันไหนที่เราชอบนะคะ เราก็เลือกมาหนึ่งอันนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกที่เริ่มสร้างนะคะ แล้วก็ไปเลือกการทำ วิดีโอนะคะแล้วอยากจะเลือกแบบไหน เราเอาหมวดอาหารแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมวดอาหารมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะให้เรามาดูกันว่า นะคะ น่าจะสัก 5 รูปนะคะ เดี๋ยวเราก็ เอาไปดูนะคะ เสร็จแล้วก็ตกลง นะคะ แล้วเดี๋ยววิดีโอก็จะเล่นนะคะ ประมาณนี้ แล้ววิดีโอก็จะเล่นตามที่เราต้องการนะคะ ก็จะเลื่อนขึ้นนะคะ แล้วถ้าเราจะใส่แท็กนะคะ หรือว่าใส่เพลงเราก็เลือกตรงเสียงเอฟเฟกต์ข้อความนะคะ อันนี้สมมติว่าเราใส่ อัน ข้อความนะคะ ก็เลือกสีนะคะ เราอยากใส่สีดำ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความว่า food นะคะ แบบ food แบบนี้นะคะ หรือว่า รูปอาหาร รูปอาหาร อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ แตะตรงนี้ครั้งหนึ่ง แล้วก็ถัดไปนะคะ แล้วเราก็จะใส่ตรงแท็กแฮชแท็กนะคะว่าใส่ เกี่ยวกับอาหารนะคะ แล้วก็ foodie นะคะ ถ้าเกิดว่า อยากจะพิมพ์แฮชแท็กใหม่ก็ได้นะคะ พิมพ์เลยก็ได้นะคะ พิมพ์ตรงนี้นะคะ เกี่ยวกับอาหารก็พิมพ์ว่าอาหาร นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เขาก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ อาหารสมอง อาหารอะไรนะคะ อาหารจานเด็ดนะคะ เราก็พิมพ์ไปเรื่อยๆนะคะ จะใส่แฮชแท็กอันนี้ หรือว่าจะพิมพ์ใส่เองก็ได้นะคะ ก็จะง่ายมากๆนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ใส่อาหาร ไปแบบนี้นะคะ แล้วก็โพสต์นะคะ ก็เลือกที่จะโพสต์สาธารณะก็จะเห็นหมดทุกคน หรือว่าเราเลือกที่จะ เป็นส่วนตัวไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็โพสต์ค่ะ